กิเลสนะที่เราที่เราลุ่มหลงในกิเลสอะกิเลสมี หลากหลาย เรียกว่า ความ แปรผัน ที่ทำให้เราอะ หลงหลงทางได้ กิเลสมายาที่นำพาให้เรา มีรูรั่ว แล้วก็ไม่มีความเกรงกลัวและอายต่อบาปเพราะว่ากิเลสมันคือความหลง ในความหลงในที่นี้ที่อะไรที่แม่จะบอกว่าถ้าเราหลงในกิเลสไม่ว่าจะเป็น กิเลส สิ่งที่เราได้ คำชื่นชม เพราะเราชอบ ความชอบ ความชอบ ก็คือความที่เรา หลงเหมือนกัน ชอบ เพราะการยึดว่าเราชอบ ชอบให้คนชมเรา ชอบให้คนยกยอปอปั้นเรา ชอบให้คนที่จะ รักเรา แต่ ในสิ่งที่ไม่ชอบ คือคนว่าเรา นินทาเรา หรือว่าตำหนิเรา เราก็จะไม่ชอบ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ก็คือชอบคำชื่นชมยกยอปอปั้น แต่คนไหนที่พูด และไม่ ไม่มีจริตที่ชอบก็จะไม่มีความรู้สึกที่เรียกว่า ไม่อยากคุยด้วย ไม่อยากเสวนาด้วยไม่อยากคบหาสมาคมด้วย มันก็เป็นสิ่งที่ที่ถูกต้องมันเป็นสิ่งที่คนในสังคมเป็นแบบนี้และทุกคนน่ะ ต้องการคำชื่นชม มากกว่าคำตำหนิ แต่การที่ลูกแต่ละคนมาเป็นศิษย์ของแม่ มาเป็นศิษย์ของพระมารดา การที่จะก้าวเข้ามาและเป็นลูกศิษย์ของที่นี่ ต้องเปิดใจ และยอมรับในคำตำหนิและคำผิดพลาดของตัวเองให้ได้ ไม่ต้องการที่จะให้ทุกคน มาเพื่อให้แม่ ยกยอปอปั้น หรือว่าอวยชื่นชม ยกย่อง เอามายาใส่กันอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าการที่มา เจอหน้ากัน แล้วก็ต้องมาอวย ใส่กัน ยกย่อง ประจบประแจงกัน มันคือความจริงหรือเปล่า นั่นมันคือมายาไหม นั่นคือมันเรียกว่า จริตที่เสแสร้งแกล้งทำหรือเปล่า แต่ทำไมมนุษย์ทุกคน กลับยอมรับความจริงไม่ได้ กลับยอมรับในคำที่เราต้องโดนตำหนิไม่ได้ พอไม่พอใจก็หน้าบึ้งหน้างอ แสดงอากัปกิริยา แม้แต่ไม่มีการตอบโต้ แต่มีการแสดงอากัปกิริยา จากการที่เรียกว่ามีศรัทธา มีความรัก ปกติมานั่งหน้าเลย แต่พอโดนตำหนิโดนดุไปนั่งหลังเลย อย่างเงี้ย เหมือนกับเวลาที่เรียนหรือว่า เวลาที่ได้รับการอบรมจากแม่ หรือว่ามีพิธีใดๆ บางคนอยากมาอยู่เข้าใกล้ อยู่หน้าเลย อยู่ใกล้ชิดเลย แต่พอยิ่งอยู่ใกล้ ยิ่งโดนดุ โดนเคี่ยวเข็ญมากกว่าคนทั่วไป ก็รับไม่ได้ รู้ไหมว่าการที่แม่ และพระมารดา ทวยเทพเทวาทุกพระองค์ ต้องการเคี่ยวเข็ญลูกศิษย์เพราะอะไร เพื่อให้คนคนนั้นเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตนเองไปในทางที่ดี และรู้จักตัวตนของตนเองที่แท้จริง เมื่อตำหนิแล้วยอมรับและแก้ไข ไม่แก้ตัวใช่ไหมลูก เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำผิดพลาดไป หรือว่าเราอาจจะทำไม่ถูกต้อง เราอาจจะไม่รู้เท่าไม่ถึงการ และเราก็ยอมรับ และเราก็แก้ไข เราเปลี่ยนแปลงได้ไหม ได้ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้ใช่ไหมลูก แต่ถ้าเกิดเราดื้อดึง เราไม่ยอมรับ เราโกรธ พอครูบาอาจารย์ว่า ทำไมใส่เสื้อผ้าโป๊ ทำไมโชว์อกขนาดนั้น หรือว่าทำไมนั่งไม่เรียบร้อยเลย พนมมือให้ให้ดีๆ นั่งให้ตัวตรง แม้แต่การที่พูด พูดตรงเนี้ย แล้วมีคนนั่งอยู่เยอะแยะเนี่ย บางคนก็จะมีความอาย ความอาย ที่แบบว่าโดนตำหนิ ต่อหน้าผู้อื่น ก็เลยมีความโกรธ มีความแค้นในจิตใจ และสิ่งที่พระมารดา และอาจารย์แม่สอนตลอดมาคืออะไร มารในใจเราใช่ไหม มารในใจเรามันจะผุดขึ้นมา ตลอดมาเนี่ย ที่ลูกได้มาที่ที่เทวาลัยเนี่ย และได้มาการอบรม บ่มใจพัฒนาจิตใจ ได้รู้ว่าสิ่งที่พระมารดา ต้องการดึงแล้วก็กระชากออกมาจากใจเรา จากจิต จิตใต้สำนึกของเราอะคืออะไร คือสิ่งที่ไม่ดีและสิ่งที่ดี ถูกปะ มันมีสองด้านอยู่ในตัวเรา เรามีสองด้านอยู่ในตัวเอง เรามีมุมที่ดีแล้วก็เลวอยู่ในตัวเอง เราต้องยอมรับในข้อไม่ดี ข้อเสียหรือความเลวของเรา เข้าใจปะ ว่าข้อเสียของเราอะ อารมณ์ร้อน อารมณ์ร้าย ขี้หงุดหงิด ขี้อิจฉา ใช่ไหม เวลาที่เห็นคนอื่นได้ดีอะ หรือว่าเขาประสบความสำเร็จอะ แล้วเราใจเราบอกว่าเราไม่อิจฉาใช่ไหม เราไม่โกรธ ปากบอกไม่โกรธ แต่ข้างในโกรธ แต่ปากบอกไม่อิจฉา ยินดีกับเขา แต่ข้างในมันร้อน ร้อนรุ่มใช่ไหม อันนี้ปากตรงกับใจปะ ไม่ตรง เพราะว่ามารยังอยู่ในใจอยู่เลย เท่ากับไม่ยอมรับความจริงใช่ไหมอย่างเงี้ย แล้วตรงนี้จะประสบความสำเร็จได้ยังไง เข้าใจหรือยัง เพราะฉะนั้นแล้วแม่พูดวันนี้ก็คือว่าอยากให้ลองพิจารณาตัวเองดูว่าสิ่งที่เราได้เจอไม่ว่าจะเป็นกัลยาณมิตร หรือว่าศิษย์ร่วมครูบาอาจารย์เดียวกัน เรามีความอิจฉาไหม อิจฉาคนอื่นไหม ที่เขาแต่งตัวสวยกว่าเรา ที่เขามีชีวิตครอบครัวที่ดีกว่าเรา ที่เขามีหน้าที่การงานที่ดีกว่าเรา เรารู้สึกยังไง อันนี้ตัวเรารู้ที่สุดนะ เข้าใจป่ะว่า บางคนมีโชค บางคนได้งานที่ดี บางคนมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แต่เรายังไม่ได้ เรารู้สึกน้อยใจไหม เรารู้สึกเสียใจไหม ว่าทำไมเราไม่ได้ ทำไมพี่น้องหรือว่ากัลยาณมิตรได้ ถ้าเราคิดอย่างนั้นน่ะ แสดงว่าเราอะเอาตัวเราไปเปรียบเทียบ และเราไม่พิจารณาความจริงว่าสิ่งที่เขาได้และเรายังไม่ได้เพราะอะไร เราต้องมามองว่าทำไมเราปฏิบัติเราก็เป็นลูกศิษย์พระมารดาเหมือนกัน หรือว่าเราเป็นลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์ที่ไหนก็แล้วแต่ แต่ทำไมเราปฏิบัติตามคำสอนของครูบาอาจารย์แล้ว ทำไมเรายังไม่ประสบความสำเร็จ ที่แม่พูดก็คือว่าการประสบความสำเร็จของหลายๆคนน่ะ มองที่อะไรวัตถุสิ่งของและเงินทอง ไม่ได้มองที่จิตใจเลย มองข้ามจิตใจไปหมดเลย ไม่ได้มองข้ามจิตใจที่แท้จริงว่าหัวใจความดีงามที่บริสุทธิ์ของเราอะ ที่มันเป็นคุณค่าในความเป็นตัวตนของตัวเองอะ แล้วการปฏิบัติที่เราทำหน้าที่บูชาครูบาอาจารย์ สิ่งที่เราได้อะ สิ่งที่เราได้ผลลัพธ์ที่แท้จริงมันคืออะไร มันคือทรัพย์ภายในที่อยู่ในตัวเรา มันคือความดีที่มันออกจากใจเรา มันคือสิ่งที่เราสละได้ ให้อภัยได้ แล้วละกิเลสได้ ไม่มีความโกรธ ไม่มีความโลภ ไม่มีความหลง ไม่มีความอิจฉาริษยาอยู่ตัวเองแล้วเนี่ย นี่มันเป็นผลลัพธ์ที่ประเสริฐมากเลยนะ ทุกคนมองข้ามไปอะ แต่ทุกคนไปมองผลลัพธ์ที่ได้คือเงิน มีโชค ถูกลอตเตอรี่ ถูกหวย รวย ขายของเยอะ ขายของดี ปัง มอง มองแต่เปลือก มองแต่ภายนอก แต่ไม่ได้มองที่ภายในว่า สิ่งที่เราได้รับอะ ข้างในอะ มัน มันสุขมากกว่า มันสว่างมากกว่า พอเรา ถ้าเกิดเรามองเห็นความสว่างภายใน และความสุขภายในเราอะ มันจะประกาย แล้วมันจะเรียกว่า เป็นพลังที่ทำให้เรามีความสุข ในทาง ทางโลกหรือว่าทางภายนอก เราต้องเห็นความสุขภายในก่อน แล้วมันจะเห็นความสุขภายนอกที่เข้ามา เข้าใจหรือยัง แต่ถ้าเกิดเรายังไม่เห็นภายในของเราเลยอะ เรายังไม่เห็นใจของเราเลยอะ เรายังไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเลย เรายังไม่เห็นเรียกว่าผลลัพธ์แห่งกรรมดีที่เราสร้างเลยอะ เรายังไม่รู้จักคุณค่าของคุณงามความดีที่เราสร้างเลยว่า สิ่งที่เราได้รับอะ มันคืออะไร ทรัพย์ภายในที่เราได้อะ คือหัวใจที่บริสุทธิ์ ที่แม่พูดมาว่าต้องสละได้ ต้องเสียสละได้ ต้องให้โดยไม่มีข้อแม้ตรงเนี้ย พอเราได้ตรงเนี้ยมันอิ่มข้างในไหม พออิ่มแล้วอะ สิ่งดีๆ ครอบครัว การงาน การเงิน หรือว่าสุขภาพที่ดีมันก็จะเข้ามาหาเราเอง เข้าใจยัง แต่ถ้าเกิดเราไปมองข้างนอก เรามองข้างนอก แต่ข้างในเราไม่ดีเลย แล้วเราจะได้ปะ ใช่ไหม?